สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BeGuy BeStyle ครับ คลิปนี้เป็นวันที่ สาม ใน Tokyo ครับ เราจะพามาย่านที่คนญี่ปุ่นยกให้เป็นหนึ่งในชุมชนที่น่าอยู่ที่สุดใน Tokyo อย่าง Kichijoji ครับ ตามมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มต้นวันด้วยการซื้อข้าวปั้นหน้าสถานี เจ อาร์ Hamamatsucho ครับ ช่วงเช้าเนี่ยค่อนข้างคึกคักเลยเนื่องจากตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางธุรกิจและพาณิชย์ของ Tokyo ครับ เรากำลังจะออกไปอีกด้านหนึ่งของเมืองที่ชิลกว่าอย่าง Kichijoji ครับ และตอนนี้เรามาถึงสถานี Kichijoji เป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนออกเดินทางเนี่ยผมขอเติมพลังด้วยข้าวปั้นจากร้านคิระคิระก่อนนะครับ มีไส้คอมบุหวาน คอมบุวาซาบิ แล้วก็ข้าวผสมสาหร่ายที่ปรุงรสมาเรียบร้อยแล้ว รสชาติดีมากครับ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นทริปวันนี้เลยครับ เราเดินออกมาบริเวณหน้าสถานีครับ บรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีเลย Kichijoji ให้ feel สบายๆ เหมือนย่านที่คนใช้ชีวิตจริงครับ มากกว่าย่านที่มาท่องเที่ยว สำหรับช่อง BeGuy BeStyle ครับ วันนี้เราจะพาเดินโซน Shopping Street หน้า station กันนะครับ ไปดูกันครับว่าทำไมแค่ย่านนี้ก็ทำให้ Kichijoji ดูน่าอยู่ขนาดนี้ครับ เรามาถึง Kichijoji ค่อนข้างเช้าครับ แถมฝนตกด้วยครับ และตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ SUNROAD ครับ เป็นถนนช้อปปิ้งหลักหน้าสถานีครับ ร้านเนี่ยยังเปิดไม่ครบ แต่เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ สิ่งที่น่าสนใจของ SUNROAD นะครับ ไม่ใช่แค่ถนนขายของให้นักท่องเที่ยวครับ แต่มันเป็นโชเทนไกครับที่คนท้องถิ่นเนี่ยใช้จริงในชีวิตประจำวันครับ ที่นี่มีทั้งร้านอาหารที่คนแวะมากินก่อนหรือหลังเลิกงาน มีร้านขายของใช้ซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ ร้านเสื้อผ้าที่ราคาไม่แรง ร้านร้อยเยนอย่าง Three Coins หรือ Daiso ครับ ร้านหนังสือและร้านเบเกอรี่เก่าแก่ครับ เลยให้ feel ต่างจาก shopping street ในย่านท่องเที่ยวใหญ่ๆ อย่างชิบูย่าหรือชินจูกุ ที่จะเน้นเป็นแฟชั่น เทรนด์ แล้วก็แบรนด์เป็นหลักนะครับ SUNROAD ของ Kichijoji เนี่ยจะออกแนวของที่คนอยู่จริงเนี่ยต้องใช้มากกว่าของที่มาถ่ายรูป ช่วงเช้าแบบนี้นะครับ ร้านยังเปิดไม่ครบ คนยังไม่ค่อยเยอะครับ แต่ Kichijoji เนี่ยก็ยังให้ feel ที่สบาย ไม่เร่งไม่วุ่นวายครับ เป็นจังหวะของย่านที่มีคนใช้ชีวิตจริง เลยไม่แปลกครับที่หลายคนเนี่ยอยากมาอยู่ที่นี่ครับ เราเดินมาจนสุด SUNROAD แล้วครับ พอออกมาข้างนอกเนี่ยบรรยากาศก็เปลี่ยนไปชัดเจนเลย จากถนนช้อปปิ้งเราเข้ามาในโซนที่อยู่อาศัยผสมกับร้านค้าของคนในพื้นที่ครับ ตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีตึกสูงครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาคารแค่ สองถึงสาม ชั้น เลยให้ feel เมืองที่สบายมากเลยครับ เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตจริงๆครับ ระหว่างทางจะเห็นทั้งคาเฟ่เล็กๆ ร้านเสื้อผ้า ร้านของใช้ รวมถึงร้านมือสองขนาดใหญ่อย่างโมดอฟนะครับ ที่คนท้องถิ่นเนี่ยจะแวะมาหาของใช้ของใส่เป็นประจำนะครับ นอกจากเสื้อผ้าแล้วนะครับ แถวนี้เนี่ยยังมีร้านขายของแต่งบ้านสไตล์วินเทจ ทั้งของเก่าและของใหม่ที่ทำเลียนแบบงานคลาสสิก กระจายอยู่หลายร้านเลยครับ มันเลยไม่ใช่แค่ย่านที่มาเดินเพื่อถ่ายรูปอย่างเดียวครับ แต่เป็นย่านที่เดินแล้วรู้สึกได้เลยว่ามีคนอยู่จริง ใช้ชีวิตจริงๆ และที่นี่นะครับคืออีกมุมหนึ่งของ Kichijoji ที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากย้ายเข้ามาอยู่ในย่านนี้เลยครับ ผมแวะร้าน My Basket ครับ เป็นซูเปอร์ในเครือ อีออน ที่เจอบ่อยในย่านที่อยู่อาศัยครับ ผมได้ตัวเต้าหู้แท่งมากินรองท้องครับ รสชาติก็โอเคนะครับ ไม่ได้ว้าวแต่ก็ไม่ได้แย่เลยครับ ผมพามาที่ร้าน Nikishiken Craft Soy Milk Factory น้ำเต้าหู้โฮมเมดสายพันธุ์จากไต้หวันครับ สูตรต้นฉบับจากร้านดัง Nikishiken แล้วก็เอารสชาติแบบ soy presso มาเปิดสาขาแรกที่ Kichijoji ครับ เป็นน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นกว่าที่เราคุ้นเคยอย่างชัดเจนเลยครับ ผมสั่งมาเป็นเมนูน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะครับ ก็จะมีเครื่องให้เลือกเยอะกว่าบ้านเรานะครับ ก็ดูละมุนหวานน้อยแล้วก็ดูสุขภาพดีครับ อีกแก้วหนึ่งนะครับ ผมสั่งมาเป็นน้ำเต้าหู้ original และก็ soft cream น้ำเต้าหู้เมนู signature ของทางร้านครับ รสชาติก็หอมถั่วชัดเนียนนุ่ม กินแล้วรู้สึกเหมือนได้สุขภาพครับ แม้ว่าจะสั่งเป็นของหวานก็ตามครับ หลังจากกินเสร็จแล้วเดินออกมาจากร้านน้ำเต้าหู้นะครับ ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ แต่ถึงเวลาที่คนในพื้นที่นะเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันมากขึ้นแล้วครับ ย่าน Kichijoji เนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่ร้านค้ากับที่อยู่อาศัยเนี่ยมันปะปนกันจริงๆครับ ไม่ใช่ย่านท่องเที่ยวล้วนๆ แต่ก็เป็นเมืองที่มีคนทำงานและใช้ชีวิตอยู่ทุกวันครับ สองข้างทางที่เห็นนะครับ เราจะมีเห็นทั้งคาเฟ่เล็กๆ สไตล์อบอุ่น ร้านกาแฟเฉพาะทาง ร้านเสื้อผ้ามือสอง ร้านของแต่งบ้าน รวมถึงร้านจานชามและของ antique นะครับ ที่ให้ feel วินเทจแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับ ร้านหลายร้านเนี่ยตกแต่งแบบเรียบง่ายนะครับ แต่มี character ชัด เหมือนเป็นร้านที่เจ้าของเนี่ยตั้งใจทำเพื่อคนในย่านจริงๆครับ มากกว่าการทำเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ วันนี้บางร้านเนี่ยก็ยังไม่เปิดนะครับ รวมถึงร้านขายของวินเทจที่ผมตั้งใจจะไปตอนนี้แรกเนี่ยก็ยังไม่เปิด แต่เดี๋ยวช่วงสายๆเนี่ยเราจะวนกลับไปอีกรอบนึงครับ แค่เดินเล่นในตอนนี้ก็ได้รู้สึกเลยว่า Kichijoji เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เร่งไม่วุ่น แต่มีชีวิต และน่าอยู่แบบที่เข้าใจได้ทันทีเลยครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นหลายคนเนี่ยถึงหลงรักย่านนี้ครับ ผมเดินเล่นมาจนถึง Kichijoji เพอร์ทิมุระครับ อาคารตรงนี้หน้าตาแปลกตาแบบอินดี้เก๋ๆมาก ตอนแรกเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรหรือขายอะไร แต่เห็นคนเนี่ยมาต่อคิวรอร้านเปิดหลายคน ผมเลยลองยืนรอดูไปด้วย สุดท้ายถึงได้รู้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นคาเฟ่แมวครับ ที่นี่ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ว่าเป็นป่าแห่ง Kichijoji ครับ ให้ feel เหมือนหลุดเข้าไปในป่า ในโลกของนิยาย เหมือนหมู่บ้านเล็กๆในแฟนตาซีครับ แต่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ ที่วันนี้ผมไม่ได้ plan ที่จะเข้ามา และคิดว่าน่าจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะในการสำรวจสถานที่แห่งนี้นะครับ เลยขอเก็บไว้เป็น list เผื่อรอบหน้าเนี่ยจะกลับมาลองใหม่ครับเดินมาแถวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีร้านขายของจุกจิกหรือสักกะนะครับ ของใช้เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ร้านเสื้อผ้าแนว LifeWear ค่อนข้างเยอะเลยครับ เป็นสไตล์ที่เน้นใส่ง่าย ใส่ได้จริง ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่แฟชั่นจัดแต่ดูดีแบบพอดีพอดีครับ และเราก็มาถึงร้านที่ตั้งใจมาอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือร้านนี้ครับ Free Design ครับ เป็นร้าน Select Shop นะครับ ที่ขายของใช้ในชีวิตประจำวันแนวสแกนดิเนเวียและญี่ปุ่นครับ คอนเซปต์ของร้านนะครับ คือการคัดของที่เรียบง่าย ใช้ได้นานและดีไซน์เหนือกาลเวลาครับ หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าทำไมญี่ปุ่นเนี่ยถึงชอบใช้ของสแกนดิเนเวียนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะแนวคิดที่มันคล้ายกันมากครับทั้งความเรียบง่าย การให้ความสำคัญกับของใช้ประจำวัน และความสวยแบบไม่ต้องอวดครับ ในร้านนะครับจะมีของตกแต่งบ้าน เครื่องครัว แก้ว จาน หรือของใช้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นของจุกจิกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นของที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้นะครับในร้านเนี่ยมีลูกค้าผู้หญิงค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนก็มาหาของแต่งห้อง หรือของน่ารักน่ารักนะครับ กลับไปใช้ที่บ้าน และบอกตรงๆเลยว่าผมและทีมงานเนี่ยเสียทรัพย์ไปหลายชิ้นเหมือนกันเลยครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศในร้านมาฝากค่อนข้างเยอะเลยครับ ต้องบอกเลยว่าของที่เขา curate มาเนี่ยทั้งสวยและคุณภาพดีมากจริงๆ ใครมา Kichijoji นะครับ อยากแนะนำให้แวะร้าน Free Design มากๆเลยครับ และคุณเนี่ยอาจจะหลงรักร้านนี้เหมือนพวกเราครับ หลังจากออกจากร้านฟรีดีไซน์นะครับ เดิมทีเราตั้งใจจะกลับไปร้าน antique แล้วก็เดินเล่นใน SUNROAD ต่อนะ แต่ระหว่างทางเนี่ยเหลือบไปเห็นร้านเสื้อผ้าสีสันสดใสสไตล์ญี่ปุ่น ที่เพิ่งเปิดพอดีเลยครับ เลยขอแวะเข้าไปในฐานะลูกค้ากลุ่มแรกของวันก่อนครับ ร้านนี้ชื่อว่า Marble Sut ครับ เป็นแบรนด์เสื้อผ้าสตรีที่โดดเด่นมากเรื่องลายผ้า original ซึ่งออกแบบเองเกือบทั้งหมดเลยครับ จากที่คุยกับพนักงานและหาข้อมูลเพิ่มเติม เรื่อง character ของแบรนด์คือความอบอุ่นแบบงานทำมือครับ ลวดลายให้ feel เหมือนภาพจากหนังสือนิทานสำหรับผู้ใหญ่ เสื้อผ้าที่นี่เน้นเป็น everyday wear ที่ไม่ธรรมดา แปลกนิดๆ น่ารักนิดๆ และมีเสน่ห์แบบญี่ปุ่นแท้ เหมาะกับคนที่อยากใส่อะไรที่มีเรื่องเล่ามากกว่าแค่ตามเทรนด์ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบงานปักของแบรนด์นี้มากเลย รายละเอียดเนียบให้ feel เหมือนงาน craft มากกว่างานแฟชั่น mass ครับ นอกจากเสื้อผ้านะครับยังมีของจุกจิกและของแต่งบ้านลายเดียวกับ textile ของแบรนด์ด้วยครับ ทีมงานผมเนี่ยได้เสื้อกลับไปเล็กน้อย ส่วนตัวผมเนี่ยได้พวงกุญแจลาย meerkat และก็แม่เหล็กพระกลับมานะครับ ก็ถือเป็นสายมูเวอร์ชั่น Kichijoji ครับ และก็มาถึงร้าน antique ที่เรารอเปิดอย่างพุกุพุกุนะครับ เป็นร้านขายเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร และของใช้ในบ้านแนวเซรามิกวินเทจครับ เอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับคือการรวบรวมถ้วยญี่ปุ่นยุคเก่า ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด จนถึงยุคเมจิและโชวะครับ เป็นของวินเทจที่มีอายุจริง และมีประวัติในตัวเองครับ ในร้านเนี่ยจะมีทั้งจานชามเซรามิก เครื่องเขิน แก้ววินเทจ รวมถึงของแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเล็กๆ บรรยากาศเนี่ยให้ feel เหมือนขุมทรัพย์ของคนรักงาน craft ญี่ปุ่น ของเยอะครับ และราคาเนี่ยก็เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับร้านวินเทจใกล้เคียง แต่ผมเนี่ยไม่ได้ซื้อจานชามกลับมานะครับ เพราะกลัวแตกตอนเดินทาง เลยเลือกซื้อถุงผ้าลายพุกุพุกุแทน เอาไว้ใช้เมื่อไหร่ จะได้นึกถึง Kichijoji ทุกครั้งนะครับ แถวนี้นะครับเต็มไปด้วยร้านเล็กๆหลากหลายครับ ตั้งแต่ร้านเครื่องเสียง ร้านดอกไม้ จนไปถึงร้านของใช้สำหรับคนในชุมชนครับ ให้ฟีลว่าเป็นย่านของคนอยู่จริงครับ มันให้ความรู้สึกว่าแต่ละร้านเนี่ยไม่ได้แข่งกันหวือหวา แต่แข่งกันอยู่ได้นานครับ อยู่กับคนในย่านนี้ไปเรื่อยๆครับ มาต่อกันอีกร้านนะครับ ร้านนี้เนี่ยมีชื่อว่าเกอร์เดเกอร์ครับ เป็นร้านขายของ antique โทนยุโรปครับ ของในร้านส่วนใหญ่นะครับจะเป็นของเก่าแนวยุโรปตะวันตก เช่นฝรั่งเศสเยอรมนี และก็รัสเซียครับ จะมีพวกเครื่องประดับเก่า กล่องเหล็กโบราณ จานชาม วัสดุตกแต่งบ้าน แล้วก็ของจุกจิกที่มีอายุหลายสิบปีครับ feel ของร้านเนี่ยเขาจะขายเรื่องราวของกาลเวลาครับ หลายชิ้นเนี่ยมีร่องรอยการใช้งานจริงนะครับ ทำให้รู้สึกเหมือนของที่เคยมีเจ้าของมาก่อน เหมาะสำหรับคนที่ชอบของที่มีประวัติ มีเอกลักษณ์และไม่ซ้ำใครครับ เป็นอีกร้านที่ทำให้ย่าน Kichijoji เนี่ยดูเหมือนเป็นแหล่งรวมของคนรักของเก่าและวัฒนธรรมยุโรปครับ ตอนนี้เริ่มจะเที่ยงแล้วครับ เราออกจากโซนชุมชนแล้วก็เดินย้อนขึ้นมาทาง SUNROAD อีกครั้ง เป้าหมายถัดไปนะครับก็คือ PARCO kichijoji ครับ เป็นห้างที่ผมรู้สึกว่ามักจะมีร้านดีๆอยู่เสมอเลยครับ PARCO คือห้างญี่ปุ่นที่ขายรสนิยมและตัวตนของคนเมือง มากกว่าการขายของครับ ระหว่างเดินในห้างครับก็ไปสะดุดตากับ Pop-up Store ของแบรนด์เลอท่าครับ เป็นแบรนด์กระเป๋าสานจากญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่อง Mercado Bag ครับ เป็นกระเป๋าสานสีสดนะครับ งาน handmade ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากเม็กซิโกนะครับ แต่เขาก็ยังคัดเลือกงาน craft จากหลายประเทศเข้ามานะครับ รวมถึงงานฝีมือของประเทศไทยด้วยนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็แอบภูมิใจเหมือนกันที่งาน craft ของไทยเนี่ยไปยืนอยู่บนเวทีระดับโลกครับ และร้านที่ทำให้ผมตั้งใจเข้ามาใน PARCO แห่งนี้นะครับ นั่นก็คือร้าน Village Vanguard ครับ ร้านขายของจุกจิกระดับตำนานของญี่ปุ่นครับ แม้จะดูเหมือนร้านไลฟ์สไตล์ทั่วไป แต่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของที่นี่คือร้านหนังสือครับ ภายใต้แนวคิดที่ว่านี่คือร้านหนังสือที่เล่นได้ครับ Village Vanguard เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก ครับ ตั้งใจจะขายของนอกกระแสตั้งแต่หนังสือแนวคัลต์ มังงะสายหลุดโลก ของเล่นแปลกๆ เสื้อยืดมุกเฉพาะกลุ่ม ไปจนถึงของบางชิ้นที่เราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าซื้อไปแล้วใช้ยังไงครับ เสน่ห์สำคัญของร้านนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ของที่ขายนะครับ แต่มันเป็นวิธีจัดร้านครับ ของวางแน่น ป้ายเขียนมือเต็มร้าน แซวลูกค้าแซวสังคม แล้วก็เล่นมุกตลอดทาง เหมือนร้านที่มี character ชัดมาก ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นคนญี่ปุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่น คนทำงานสายครีเอทีฟ แล้วก็คนที่ชอบวัฒนธรรมย่อยนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณชอบของ mass อาจจะเฉย แต่ถ้าเกิดคุณชอบของแปลกกวน แล้วก็มีรสนิยมเฉพาะตัวในที่นี่นี่คือสวรรค์เลยครับ Village Vanguard เนี่ยไม่ใช่แค่ร้านขายของ แต่มันเป็นเหมือนพื้นที่รวมความกวน ความอินดี้ ความเพี้ยนแบบญี่ปุ่น เอาไว้ในที่เดียว เดินแล้วได้หัวเราะ ได้ไอเดีย และก็เข้าใจวัฒนธรรม pop culture ของญี่ปุ่นมากขึ้นจริงๆครับถ้ามาญี่ปุ่นรอบหน้าแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรกลับไปฝากตัวเองหรือคนที่บ้าน ผมแนะนำร้าน Village Vanguard เลยครับ ของแปลก ของเท่ ของมี character เพียบ ผมรับรองเลยว่าถ้าได้ซื้อของกลับไปแล้ว คุณจะดูเท่ในสายตาเพื่อนๆทันทีเลยครับและชั้นเดียวกับร้าน Village Vanguard นะครับ จะมีร้าน Trading Card Game ด้วยนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยแวะมาดูการ์ดสะสม แลกการ์ด และเล่นกันจริงจังมากครับ feel เหมือน community เล็กๆของคนรักการ์ด อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นโซนร้าน handmade นะครับ กับเวิร์กช็อปที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ลองลงมือทำของตัวเอง มันเลยทำให้ PARCO นะครับไม่ได้เป็นแค่ห้าง แต่เป็นพื้นที่รวมงานอดิเรกและวัฒนธรรมย่อยของคนญี่ปุ่นครับช่วงนี้ฝนตกค่อนข้างหนักครับ เราเลยแวะนั่งพักที่คาเฟ่ใน PARCO ก่อน พอฝนเริ่มซาเนี่ย ตอนนั้นก็สักประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามโมงนะครับ เราก็เดินกลับไปที่ SUNROAD อีกครั้ง บรรยากาศเปลี่ยนไปชัดเจนเลยครับ เด็กๆเนี่ยเริ่มเลิกเรียน คนเลิกงานเริ่มออกมา ถนนเนี่ยเริ่มคึกคัก ย่านนี้เนี่ยเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงแถวหน้าถนน SUNROAD แล้วครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะมีย่านเล็กๆนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ตรงข้ามกับร้านไอโซมารุซุยซัน มีชื่อว่า Harmonica yokocho นะครับ เป็นตรอกเก่าแก่ของ Kichijoji ครับ ที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วครับ เดิมเนี่ยเคยเป็นตลาดมืด ก่อนจะค่อยๆกลายมาเป็นย่านร้านอาหาร บาร์ แล้วก็ร้านขายของเล็กๆ แบบนี้อยู่ทุกวันนะครับแต่จริงๆแล้วเดินแล้วก็ยังดูมืดอยู่ครับ ชื่อฮาร์โมนิก้านะครับมาจากโครงสร้างของซอยครับที่ซ้อนกันแน่นมาก ถ้ามองจากข้างบนนะครับจะดูเหมือนเป็นช่องของหีบเพลง และพอเดินเข้าไปจริงๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนหลงอยู่ในตรอกซ้อนตรอกนะครับ แบบญี่ปุ่นยุคเก่า ข้างในนะครับมีทั้งร้านกินดื่ม ร้านขายของจุกจิก ร้านเสื้อผ้า แล้วก็ร้านขายอาหารเล็กๆแนวโชวะนะครับ เป็นย่านที่ยังคงบรรยากาศดั้งเดิมไว้ได้อย่างดีมากให้ feel local แบบดิบๆ แล้วก็มีเสน่ห์แบบที่หาไม่ได้ในย่านช้อปปิ้งสมัยใหม่เลยครับ ผมกับทีมงานนะครับเห็นร้านดังโงะในตรอกนะครับ เป็นแป้งย่างเกรียมนิดๆ เคลือบซอสโชยุหวานเข้มกลิ่นหอมมากเลยครับ เห็นแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับบรรยากาศของ Harmonica yokocho จริงๆนะครับ โดยเฉพาะวันที่ฝนโปรยเบาๆในตรอกแห่งนี้ครับ เดินออกจากตรอก Harmonica yokocho นะครับ เราก็จะมาเจอกับ Daiya shopping arcade นะครับ เป็นถนนเส้นเล็กๆที่ตัดกับ SUNROAD นะครับ เต็มไปด้วยร้านที่ให้ feel ยุคเก่านิดๆ เหมือนย่านการค้าแบบท้องถิ่นสมัยก่อนครับ ร้านที่เราสะดุดตานะครับคือร้านขายโอเด้งนะครับ ซึคดะซุยซันนะครับ เป็นร้านเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องโอเด้งและลูกชิ้นปลาแบบซัตสึมะนะครับ ใช้วิธีทอดแบบดั้งเดิม เนื้อแน่นหอมปลาครับ ผมและทีมงานเลยซื้อลูกชิ้นปลาทอดมากินกัน อร่อยดีครับ ก็ช่วยให้คลายความเย็นจากฝนได้เยอะมากเลยครับข้างๆกันก็ยังมีร้านขายรองเท้าแตะครับ เป็นรองเท้าที่เน้นใช้งานจริง เรียบง่าย feel ร้านชุมชนแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยครับเราเดินย้อนเพื่อที่จะเข้ามาถนน SUNROAD ครับ แล้วก็จะเจอร้านกิโมโนยูกาตะที่ถูกจริตช่อง BeGuy BeStyle อีกแล้วครับ นั่นก็คือแทนซึยะครับ ทันซึยะเป็นเชนร้านกิโมโนมือสองรายใหญ่ของญี่ปุ่น ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แนวคิดหลักของร้านนะครับคือทำให้กิโมโนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นทั้งในแง่ของราคา การใช้งานจริง และคนรุ่นใหม่ที่อยากเริ่มใส่กิโมโนแบบไม่ต้องจริงจังจนเกินไปครับ ของในร้านนะครับมีตั้งแต่กิโมโนวินเทจไปจนถึงแบบร่วมสมัย รวมถึงอุปกรณ์ครบชุดตั้งแต่โอบิ เครื่องประดับจนไปถึงเชือกผูกต่างๆ เหมาะมากครับสำหรับคนที่อยากลองโลกกิโมโน แต่ไม่อยากเริ่มจากของใหม่ราคาหนักๆครับ แน่นอนครับของที่เราซื้อก็คือเชือกรัดโอบิหรือโอบิจิเมะนะครับ แล้วก็เชือกผูกเสื้อคลุมผู้ชายหรือฮาริฮิโมะนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคุณลุงสูงวัยที่ต้อนรับเราดีมากเลยให้ feel เหมือนร้านเล็กๆที่สืบทอดวัฒนธรรมเก่า แต่เปิดประตูให้คนรุ่นใหม่เข้าไปเล่นกับมันได้ครับ ถ้าใครเจอทันซิยะที่ไหนนะครับ ผมแนะนำให้ลองแวะเข้าไป มันเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านนะครับ ที่ทำให้กิโมโนเนี่ยรู้สึกใกล้ตัวกว่าที่คิดครับก่อนที่จะเข้าสู่SUNROADนะครับ ผมพากลับมาเดินดูบรรยากาศที่ Harmonica yokocho อีกครั้งครับ ตอนนี้ร้านบาร์และอิซากายะเนี่ยเริ่มเปิดไฟ พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเลิกงาน เริ่มแวะมานั่งดื่ม มาคุย มาพักใจหลังเลิกงานครับ ตรอกเล็กๆที่ตอนกลางวันเนี่ยดูเงียบๆ พอถึงตอนเย็นเนี่ยกลับมีชีวิตขึ้นมาอีกแบบ เป็นเสน่ห์ของย่านเก่าที่ยังมีชีวิตกลางคืนของคนท้องถิ่นอยู่จริงครับเราอยู่ที่ Kichijoji กันเกือบถึงเย็นเลยครับ เลยขอกลับมาเดินที่SUNROADอีกครั้ง คราวนี้เนี่ยบรรยากาศเนี่ยแตกต่างจากตอนเช้าอย่างชัดเจนครับ คนเยอะขึ้น ร้านเปิดครบ เด็กนักเรียนเลิกเรียน คนทำงานเริ่มออกมาเดินเล่น จากถนนที่เงียบๆในตอนเช้ากลายเป็น shopping street ที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยพลังของคนในชุมชนจริงๆครับ และนี่แหละครับ อีกภาพหนึ่งของ Kichijoji เมืองที่เปลี่ยนอารมณ์ไปตามช่วงเวลานี่คือย่านที่คนญี่ปุ่นหลายโพลยกให้เป็นหนึ่งในชุมชนที่น่าอยู่ที่สุดในโตเกียว และทั้งหมดนี้คือ Kichijoji ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เดินเที่ยวไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบแนวเที่ยวแบบมีเรื่องราวและรายละเอียดชีวิตเมือง ฝากติดตามช่อง BeGuy BeStyle เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายครับ